สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวัน พุธนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ราน้ำค้างจากฝนนะครับ เราต้อง กำจัดก่อนนะครับ ใช้น้ำเปล่าฉีดเบื้องต้นนะครับ แล้วเราค่อยมาตอนเย็นๆเรามาค่อยมาใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ช่วยครับ ตอนนี้เขาโตไวมากเลยนะครับ ตั้งแต่ได้พันยอดไปนี่ลงดินปุ๊บโตไวนะครับ อายุตั้งแต่ลงถุงนะครับ12 วันนะครับ แต่น้ำเปล่าฉีดเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ลาน้ำค้างก่อนนะครับล้างค้างจาก นะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะเพื่อนๆไปเลยนะ เรื่องสีแรงมากเลยต้นก็สะเทือนนะครับ กดดิน มุดเสื้อผ้า เดี๋ยวถ้าวันนี้แดดออกก็ มาให้ น้ำเขานะครับตรงนี้ฉีดล้างใบนะครับ ฉีดล้างใบเป็นน้ำประปานะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาฉีดไตรโคเดอร์มากับน้ำหมักยาเส้นนะครับ โอ้ ใบโตไวเหมือนกันนะครับ ฉีดแรงไม่ได้ต้นล้มเลยนะ ขณะที่ยังไม่พันยอด นี่ตั้งแต่ลงถุงตั้งแต่วันที่31นะ สามแถวนี้นะครับเฉพาะ3แถวนี้นะครับ ลงถุงตั้งแต่วันที่31นะครับวันนี้ก็วันที่12นะครับ ก็ได้ จะนับเอานะครับเพื่อนๆก็11 2วันนะครับ13วันนะวันนี้วันที่อะไรที่11นะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่11ก็เอาแล้วครับเพื่อนๆ ตรงนี้เขากำลังเจริญเติบโต ได้ดีนะครับเราต้อง ช่วยเหลือเขานะครับ ตรงนี้ ก็จะกำจัดนะครับตรงนี้ฝนตกบ่อยอยู่นะครับ ตกไม่ค่อยแต่ตกไม่นานนะ กำจัดนะครับ จัดร้านค้างนะเพื่อน ของต่อแสงเลยจัดการเลยครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้ายังไง ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครไม่นี่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ ใครไม่กดถูกใจผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้กดติดตามฝาก ช่วยดู ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ